สวัสดีครับ ผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ วันนี้แบงค์จะพามารีวิวรถ Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบเก้า ครับ และบอกเลยว่าคันนี้ไมล์เพียง สองพัน โล ไมล์น้อยที่สุดในสามเหลี่ยมออโต้ตอนนี้นะครับ มาเรามาชมกันเลยครับผม นี่แล้วผมคันนี้นะ Mitsubishi Mirage ปี สองพันสิบเก้า นะพี่ รุ่น GLX นะครับผมคันนี้นะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะนี่บอกเลยว่าดีไซน์นะครับโฉบเฉี่ยวมากคือเป็น gen หมายถึงว่าก่อนปัจจุบันนะนะครับผมคันนี้นะปี สิบเก้า นะพี่ไมล์เพียง สองพัน โลครับพี่คันนี้บอกเลยว่าเนียบจริงๆครับเป็นไงบ้างครับดูรอบคันกันหน่อยครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะ อยากให้ดูกระโปรงหน้าพี่กระจังหน้าหน่อยว่ากระจังหน้าเป็นโครเมียมสภาพเดิมๆเลยพี่มาแบบไหนก็แบบนั้นเลยครับผมคันนี้นะเหมาะกับวัยผู้หญิงนะพี่วัยผู้ชายก็ได้ขับขี่สบายพี่ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าคันนี้เนี่ยเป็นไงบ้างครับผมนี่ครับนี่ก็คือหน้าห้องเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูครับ อ่ะ นี่พี่ Mitsubishi Mirage นะปี สองพันสิบเก้า ครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้านะครับผม นี่เลยเนียบมากพี่คันนี้เนียบจริงๆนะนะครับฝากระโปรงนะพี่มีมอกนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำกับไมจมน้ำไฟไหม้มาอย่างแน่นอนครับพี่พร้อมกันนี้นะเห็นไหมครับน็อตไม่มีขยับนะคันนี้ สภาพน็อตเดิมๆนะครับเครื่องนี่บอกเลยว่ารับรอง อี แปดห้า อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยนะครับคันนี้อ่าตัวน็อตยังมีตัวบาร์โค้ดนะครับผมมีแต้มสีสบายๆเลยคันนี้ สวยเอี่ยมมากเลยนะ นี่นะพี่เดี๋ยวไปชมข้างในกันหน่อยครับ อ่านะครับก่อนชมข้างในเป็นล้อยางนะครับผมอ่ะมาดูแม็กกันหน่อยครับผมแม็กตัวนี้เป็นแม็กล้อกระทะมีฝาครอบนะครับเพราะเป็นตัวเริ่มต้นนะ นี่ครับอ่าแม็กใหม่ๆเลยแม็กปีสิบเก้านะครับ อ่าแม็กปีสิบเก้าเลยยางปีสิบเก้าด้วยนะเป็นยางปีสิบเก้าแล้วคันนี้มา มาดูภายในครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็นนะครับผมเห็นว่าชัดเจนว่า ตัวไฟเลี้ยวนะครับจะมีขีดนะครับเวลาเปิดปึ้มอ่าเสียงนะครับ ข้างในครับผมนี่เลยข้างในเป็นพวงมาลัยนะครับผมมัลติฟังก์ชันนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อ่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้คันนี้นะครับ สามารถรับสายรับสายโทรศัพท์ได้นะพี่รับสายฟังสายได้เลยนะ นี่ครับพี่ดูที่เข็มไมล์นะครับเข็มไมล์ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับผมนี่คือนะครับนี่คือหน้าจออ่า หกจุดห้า นิ้วนะพี่คันนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับพี่ฟังก์ชันนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะเป็นแอร์แบ็กคู่นะข้างในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ อ่าพวงมาลัย power นะครับผมวันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีระบบกันลื่นครับผมกันลื่นนะครับผมคันนี้นะระบบกันลื่นสามารถกันลื่นแบบว่าเดินทางไปไหนเวลาฝนตกกดปุ่มได้เลยนะครับพี่อ่าระบบไฟฟ้านะครับปรับ อ่าปรับอ่ากระจกมองข้างนะครับ ไฟฟ้าหมดเลยนะครับพี่ นี่แหละครับผมที่นั่งสะดวกสบายมากข้างหลังก็นั่งได้สะดวกสบายกันมากๆครับคันนี้ นี่ครับผมข้างหลังนะ นั่งสะดวกสบายพื้นที่กว้างขวางครับ นั่งโดยสารได้ถึง ห้า คนเลยทีเดียวนะครับ เป็นรุ่น ห้า ประตูนะครับ มิราจคันนี้ อ่ามาดูข้างหลังครับผม ข้างหลังโอ้โห กว้างเหมือนกันนะ ข้างหลังสามารถพับเบาะได้นะครับผม ใส่ของได้สะดวกสบายนะครับคันนี้ Mitsubishi Mirage คันนี้ อ่า ปี สิบเก้า ไมล์เพียง สองพัน โลครับผมคันนี้ไมล์น้อยมากๆ ไมล์แท้ด้วยนะพร้อม warranty ศูนย์นะคันนี้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันหน่อยว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ความคุ้มค่าของคันที่ทุกคนจับต้องได้นะ ราคาสะดวกสบายมากคันนี้ Mitsubishi Mirage คันนี้นะพี่ปี สองพันสิบเก้า รุ่น GLX นะพี่ราคาคันนี้บอกได้เลยว่าราคาสดตัดโปรที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่าราคาสดตัดโปรที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะครับ ลูกค้าจะได้ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทตลอดสัญญาครับพี่คันนี้นะนะครับ ป้ายแดงออกเกือบ ห้าแสน นะพี่ แต่รถคันนี้รถปีเดียวไมล์เพียง สองพันหกร้อย กิโลนะพี่พร้อม warranty นะครับหนึ่งปี สองหมื่น กิโล warranty ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำกับไมล์จมน้ำอย่างแน่นอนครับ และราคาบอกเลยเลยพี่ราคาย่อมเยามากที่บอกไปคือ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่ ผ่อน ห้าพัน บาทต่อสัญญาครับ ใครสนใจคันนี้นะพี่ จัดมาเลยครับโปรโมชั่นนี้นะ โทรหาแบงค์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สอง สี่ นะพี่ อ่าเบอร์โทรนี้กับเบอร์ add นะครับไลน์ add ไลน์ของผมนะ ส่วนตัวผมก็เบอร์เดียวกันนะครับพี่ add มาได้เลยนะครับ คันนี้โปรโมชั่นตอนนี้ครับพี่ผ่อนคนละครึ่งเพียง สองพัน กว่าบาทครับพี่นานถึงครึ่งปี นานถึง หก งวดพี่เลือกได้ทั้งปี หกสี่เลยก็ได้ครับผมครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้กราบสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ